ผมจะขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก 1 คน ตอนแรกคิดว่า 1 คน แต่คิดว่า จะขออีกสัก 1 คนเป็น 2 คนก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ในฝั่งของนักเรียนนะครับ หลังจากใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วก็จะมี full name นะครับกับ nickname ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะใส่แค่ข้างบนนะครับ ใส่ข้างบนเป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับ เช่นผมจะใส่ว่ากาก้านะครับในลักษณะแบบนี้ อีกอันนึงนะครับใส่เป็นภาษาไทยว่ามีนานะครับ แล้วกด Join Lesson เลย อันนี้เป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นนะครับในสไลด์เดียวกันกับคุณครูนะครับ ถามว่านักเรียนกดไปหน้าอื่นได้ไหมนะครับ ในส่วนของ Open Navigation Bar นะครับ ไม่สามารถกดได้เห็นไหมครับ นี่ฝั่งของนักเรียนนะครับ ในฝั่งของคุณครูนะครับ หน้าตาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะกดเปลี่ยนสไลด์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีนะครับ 2 เมนูใหม่ Add Activity กับ Open Whiteboard ตรงนี้ขึ้นมา แต่ผมเหลือบดูเวลาแล้วจะขออนุญาตยังไม่พาไปทดลองนะครับ เดี๋ยวไปทดลองในคลิปต่อไป หรือว่าใครจะทดลองกันก่อนก็ได้นะครับ คุณครูสามารถสังเกตนะครับว่านักเรียนเนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วจำนวนกี่คนโดยดูที่ participant นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์ชื่อของนักเรียนขึ้นมานะครับ เวลาที่นักเรียนตอบก็จะแสดงชื่อ ซึ่งการจะแสดงหรือไม่แสดงเนี่ยนะครับ คุณครูสามารถตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ในเรื่องของความ เป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ เช่นเวลาคุณครูต้องการแสดงผลลัพธ์ บนหน้าจอครูขึ้นไปบนทีวีหรือโปรเจคเตอร์เนี่ยนะครับ บางครั้งนักเรียนอาจจะตอบไม่ถูกต้อง แล้วนะครับอายหรือว่ารู้สึกไม่ดีที่ให้เพื่อนๆเห็นชื่อเนี่ยคุณครูก็ปิดชื่อเอาไว้ แต่ถ้าเกิดมีการพูดคุยสื่อสารกันแล้วว่าครูจะขออนุญาตเปิดชื่อนะ ถูกผิดไม่เป็นไร เรามาเรียนรู้ไปร่วมกันนะครับ ผิดก็แก้ไข ถูกก็ชื่นชมนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็สามารถเปิดเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมประมาณนี้ แต่ว่าผมขออนุญาตยังไม่ไปยุ่งนะครับ ขออนุญาตกดไปสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ ถ้าเกิดฝั่งของคุณครูไปแบบนี้นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะไปเหมือนกันในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ ไปแบบเดียวกันในลักษณะแบบนี้เลย คือพูดง่ายๆว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนบังคับสไลด์ หรือบังคับหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ PowerPoint ปกติ Google Slide Canva เนี่ยนะครับ คุณครูจะไม่สามารถบังคับสไลด์ของนักเรียนได้ นี่คือความยอดเยี่ยมความเจ๋งของ NearPod นะครับ Pear Deck ก็ทำได้เหมือนกัน ClassClix ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ที่คุมหน้าจอหรือว่าคุมสไลด์ไปด้วย แต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต่างกันออกไปอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ กดไปต่อครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นในหน้าของการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเริ่มเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียนของคุณครูแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน้านี้เป็นอะไร อ๋อ นะครับ หน้านี้จะเป็น Post it นะครับ เป็น Post it เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ อย่างที่ผมถามไปแล้วว่านะครับ อย่างที่เกริ่นถามในสไลด์ตอนแรกว่าเว็บไซต์ที่ดีควรจะเป็นยังไงนะครับสมมุติว่านักเรียนพิมพ์เข้ามาบอกว่าดูง่ายนะครับ แล้วกด enter นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ คำว่า pending approve เนี่ยนะครับ ก็รอการยอมรับจากครูก่อนว่าครูจะให้ คอมเมนต์นี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ บางครั้งเด็กๆอาจจะพิมพ์ คำไม่สุภาพ หรือว่าอาจจะพิมพ์คำที่ไม่เหมาะสมเข้ามาเนี่ยคุณครูสามารถตรวจสอบก่อนได้ หรือว่าคุณครูจะตั้งค่านะครับ ให้เข้ามาเลยก็ได้ อันนี้สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็กด คลิกหนึ่งครั้งนะครับข้างบนนี้นะครับ หรือว่าจะ approve ครั้งเดียวเลยก็ได้ก็คือยอมรับครั้งเดียวแล้วก็จะกดขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะลองพิมพ์คำว่าสบายตา แล้วกด enter นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเข้ามา 2 อันคุณครูสามารถกดนี่นะครับ approve ตรงนี้แล้วก็ approve all จำนวนกี่โพสต์ก็ว่าไปนะครับ กดตึ้ง นะครับ กดเรียบร้อยแล้ว พอกดเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นทั้งฝั่งของคุณครูและขึ้นทั้งฝั่งของนักเรียนนะครับ ซึ่งตอนที่คุณครูใช้ในขั้นของการระดมสมองเนี่ยก็ให้นักเรียนคิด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 มาเยอะๆก่อนนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถพิมพ์ได้มากกว่า1คอมเมนต์ด้วย และหลังจากนั้นนะครับ คุณครูอาจจะชวนนักเรียนโหวตว่า ความคิดเห็นไหนหรือคอมเมนต์ไหนที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ น่าสนใจนะครับ ก็ให้นักเรียนกดหัวใจให้เพื่อน และกดหัวใจให้กับตัวเองตรงนี้ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ collaborative หรือว่าการระดมสมองด้วยในรูปแบบของ Post-it ในเว็บไซต์ NearPod นะครับโอเค ขออนุญาตไปต่อนะครับ หน้านี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปต่อ นะครับ ในฝั่งของคุณครูนะครับ สามารถดูได้ 2 โหมดเลยนะครับ คุณครูจะดูในโหมดของ Student ก็ได้ หรือจะดูในโหมดของ Teacher ก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นโหมดของ Student เนี่ย ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ คุณครูสามารถลองจับคู่ไปด้วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดของ Teacher ก็จะดูผลลัพธ์นะครับ คือพูดง่ายๆว่าดู result ว่านักเรียนเนี่ยทำได้ถูกไหม ถูกกี่คน ใครที่ไม่ถูกต้องบ้าง ใครที่ถูกตอบ ใครที่ถูกต้องบ้าง เพราะผลลัพธ์นะครับ หรือว่า Classroom Result เนี่ย จะแยกเป็นรายบุคคลตามชื่อด้วยนะครับ นี่คือความเจ๋งมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ cat สมมุติว่าผมไม่ถูกนะ โอเคนะครับ ผมจะลอง ทำในลักษณะแบบนี้ จะเห็นนะว่าคุณครูสามารถใส่ลูกเล่นได้เช่นภาพคู่กับภาพข้อความคู่กับข้อความข้อความคู่กับภาพหรือภาพจะคู่กับภาพก็ได้แต่ว่าผมเลือกเป็นการครอบเข้ามาในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยเห็นแค่ลูกกลิ้งนะครับในลักษณะแบบนี้เลยก็จะเป็นลูกเล่นเป็นกลไกเพิ่มเติมที่คุณครูจะสามารถใช้งานได้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเห็นว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับว่านะครับมีนักเรียนเนี่ยตอบถูกนะครับยังไงบ้างนะครับนี่นะครับจะเห็นเลยว่า โอเคนะครับทั้ง2คนตอบได้ครบทั้ง3อันแต่นะครับตัวเลขข้างหลังเนี่ยก็คือจำนวนครั้งในการกดคนที่กดมากนะครับคนที่กดหลายครั้งและเป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยแสดงว่านะครับใช้เวลานานในการเล่นหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าอันไหนคู่อันไหนแต่ถ้าเกิดคนไหนนะครับกดได้ตามจำนวนคู่เลยเช่นคุณครูมี3คู่แล้วเขาได้เป็นเลข3เนี่ยแสดงว่าเขากดในครั้งเดียวถูก นะครับกดในครั้งเดียวถูกคือ คู่ที่1ก็คู่กับคู่ที่1รู้เลยว่าอันไหนนะครับคู่ที่2คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่3คือกด3ครั้งแล้วจบเลย นะครับอันนี้ก็เป็นในแบบของการจับคู่นะครับ
A few moments later.
หลังจากที่นักเรียนตอบเข้ามาครบแล้วนะครับคุณครูสามารถกดที่ View Pair ตรงนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าถ้าเกิดนักเรียนตอบผิดมากเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นการเน้นย้ำซ้ำทวนถึงสิ่งที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของนักเรียนเนี่ยให้เข้าใจได้ถูกต้องด้วยนะครับทุกท่านดูสิครับมองไปที่น้องแมวเนี่ยน้องแมวเหมือนจ้องตาเราอยู่นะครับผมโอ้ย น่ากลัวแล้วก็น่ารักไปด้วยนะครับโอเคครับไปกันต่อที่สไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์นี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับหน้า ของนักเรียนก็จะเห็นแบบที่คุณครูเห็นนะครับ โอเคครับอันนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Draw it นะครับจงกากบาททับรูปนกทั้งหมดและเลือกอัปโหลดรูปนกเข้ามาเพิ่ม1รูปนะครับในที่นี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับกากบาทก่อนนะผมจะลองเลือกสีดูนะครับ โอเคนกมีอยู่ตรงนี้กากบาทกากบาทนกนกมีอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เลย อันนี้ก็เป็นฝั่งของนักเรียนอีกคนนึงนะครับสมมุติว่ากากบาทเข้ามานะ คุณครูอาจจะบอกนักเรียนด้วยก็ได้นะครับว่าให้ใช้ปากกาสีอะไรนะครับโอเคฝั่งของคุณครูก็จะเห็นแบบนี้นะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้ นี่นะครับมีชื่อบอกนะครับว่า เป็นยังไงนะครับคนต่อไปเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนนะครับต้องการจะอัปโหลดรูปภาพเข้ามาก็กดอัปโหลดตรงที่เป็นรูปภูเขากับพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับแล้วทำการค้นนะครับหรือว่า จะเลือกอัปโหลดที่ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ของนักเรียนก็ได้นะครับอย่างเช่นผมขออนุญาตหารูปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกเข้ามาในลักษณะแบบนี้แล้วกด save ก็จะ loading เข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ ตืดๆๆนี่นะครับ แล้วก็จะทำการปรับ นะครับ แล้วก็นำไปไว้ในพื้นที่ที่ต้องการได้เลยนะครับ 1 ครั้ง หลังจากที่นักเรียนทำเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกด submit ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นละ ตึ้งนะครับ อยากแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้นะ โอเคนะครับ กดคลิกดูนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วนะครับคุณครูสามารถที่จะแชร์หน้าจอของนักเรียนแต่ละคนนะครับขึ้นไปบนหน้าจอของนักเรียนทุกคนได้นะครับ ลองกดแชร์ตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมได้แชร์นะครับ ของนักเรียนคนหนึ่งขึ้นมาที่ทำถูกต้องเรียบร้อยแล้ว มีการกากบาทถูกต้องนะครับ มีการใส่รูปนกเข้ามาในลักษณะแบบนี้ นี่คือความเจ๋งที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับโอเคครับ unshare นะครับ แล้วก็กดโค้ดไปที่สไลด์ต่อไปครับ
2,000 years later.